ปัญหาข้อที่ 6 สมัยหรือยุคของพระศรีอริยเมตไตรย จะเปรียบเทียบ อย่างเดียวกับหลักการปกครองของคอมมูนหรือไม่ในปัจจุบัน
เรื่องนี้ผมพูดมากแล้ว ก็ไปเปรียบเอาเอง ศรี อาริยเมตไตร แปลว่า เนื่องด้วยความเป็นมิตร อย่างประเสริฐ สูงสุดมีสง่าราศี มีความเป็นมิตรประเสริฐสูงสุดไม่มีเหลืออีกแล้วไม่มีอะไร ที่จะเหลือไว้อีกแล้ว นั่นน่ะคือคนในศาสนาพระศรีอาริยเมตไตร มีความเป็นมิตร ถึงขนาดนั้น มันมีความหวังดีต่อผู้อื่นรักผู้อื่น มันเลยไม่มีกระทบกระทั่งกัน มีความเป็นมิตรนี่คือรักผู้อื่น รักผู้อื่นก็ฆ่าเขาไม่ได้ขโมยเขาไม่ได้ล่วงละเมิดของรักเขาไม่ได้โกหกเขาไม่ได้ ไปดื่มน้ำมันเขารำคาญหรือว่าจะทำเรื่องเขารำคาญก็ไม่ได้ ไม่เห็นแก่ตัว สงเคราะห์กันจนเหลือประมาณ จนไม่มีใครขาดแคลน ในข้อมูลที่คุณว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่ทราบคุณไปเปรียบเทียบเอาเอง ถ้าเป็นได้อย่างที่ว่ามันก็เป็นลักษณะ ของพลเมืองในโลกพระศรีอริยเมตไตร ได้นะ เขาวาดไว้ โดยอุปมาเหมือนกันน่ะเพราะว่าไอ้เรื่องจริงอ่ะมันเข้าใจลำบาก หรือว่าบรรยายกันลำบากก็เลยวาดไว้โดยอุปมา ว่าคนรักกันจนไม่มี เบียดเบียนกัน แล้วก็ไม่มีอะไรขาดแคลนเพราะว่าคนมันรักกัน มันรักกันจนไม่ต่างกันน่ะไอ้คนที่เป็น บุตรภรรยาสามี รักกันอย่างไร ไอ้คนที่ไม่เป็นบุตรภรรยาสามีมันก็รักกันอย่างนั้น ท่านเลย พูดโดยประมาว่า พอลงจากบันไดเรือนไปในท้องถนนแล้วไม่มีใครจำกันได้ ว่าใครเป็นใคร มันดีเหมือนกันไปหมด พอกลับมาที่บ้านแล้วจึงจะมารู้อ้าวนี่ลูกของเรานี่ผัวของเรานี่เมียของเรานี่พ่อของเรา อย่างนี้เป็นต้น ถ้าออกไปสู่สังคมแล้วมาดูไม่ออกว่าใครเป็นอะไรกับใครคือมันเหมือนกันไปหมดเพราะความรัก คือมีความเป็นมิตรชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นสูงสุด สีก็แปลว่า อะไรก็แปลว่า สง่าราศีสูงสุดอาริยะก็แปลว่าประเสริฐที่สุดเมตไตรยะก็แปลว่า เนื่องด้วยความเป็นมิตร ศรีอริยเมตไตร คืออย่างนี้ ในคุกในคอมมูนไหนมันรักกันอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ก็ลองคิดดู มันจะไปเทียบกันเข้าใจว่า คงไม่ได้ คงจะหาอย่างของพระศรีอริยเมตไตรไม่ได้ในโลกปัจจุบันนี้ เรื่องคอมมูนนี้ผมไม่รู้จักอะไรนัก ได้ยินเขาเล่ากันมาก็ ไม่ถึงขนาดนั้นนะ คงเผลอไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันยังมีกิเลส ที่เป็นเหตุให้เห็นแก่ตัว จะรักผู้อื่น 100% เหมือนพลเมืองของพระศรีอริยเมตไตรนั่นคงยังไม่มี ยังมีปัญหาอะไรอีก